ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สด Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็มาด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่แบบนี้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u4panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook นะครับ เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ ให้คลิกที่ Facebook แบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะครับ มาหาตรงไลฟ์สดก่อนนะครับ นี่นะครับ จะมี คนดูไลฟ์สดนะครับ คนดูไลฟ์สดราคาถูกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเป็นคนดูไลฟ์สดแบบนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ใกล้ทุกคนเลือกใช้บริการได้เลยนะครับ ว่าจะเอาคนดูอยู่กับเราไปกี่นาทีนะครับ นี่นะครับ จะมี 15 นาที 30 นาทีนะครับ ก็มี เดี๋ยววันนี้ผมจำลองสัก 15 นาทีให้ดูนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้าไลฟ์สดแบบนี้นะครับ ให้มากดที่หน้าไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็มีอยู่ 11 คนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาใส่ตรงนี้นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ 10 คนดูนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจำลองสัก 50 ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะอยู่ที่ 1.7 บาทเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ ให้กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรากฏสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ ก็คัดลอกเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมาแจ้งอยู่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ หรือยังไม่เคยใช้นะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี 4 ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ นี่นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ แล้วก็เฮลเกตนะครับ แล้วก็ Binance นะครับ ถ้า ของคนไทยนะครับ ก็เลือกที่สแกน QR Code นะครับ แล้วก็พิมพ์จำนวนเงินเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสแกนเข้ามาแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับ จะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกใช้นะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ
ใช่
ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดเขาเริ่มทยอยขึ้นยังนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็กลับไปดูเลยครับ กด refresh หนึ่งทีนะครับ
Ito yan eh, oh. Random chance to absorb.
ตอนนี้ ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อที่ยอดขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะทยอยขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะครบจำนวนที่สั่งซื้อไปเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 37 คนแล้วนะครับ ตอนแรกเขามีอยู่ 11 คนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาครบ จำนวนที่สั่งซื้อไปแล้วนะครับ ตอนแรกมี 11 คนนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 62 คนนะครับ ก็ขึ้นไวมากๆและราคาถูกด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ